เอาแชทกับผู้สาวเสือแถวห้านี่แหม
ฮะเอามันคือเห็นวะ
ก็เห็นตัวนั่นส่งรูปมาให้กันอยู่หั่น
ฮะเอา
ใส่ข่อยขอเบิ่งหน้าชัดๆกันน่ะ
เว้ยมึงสิมาเบิ่งเฮ็ดหยังเหรอเนี่ย
พ่วนน่ะกินข้าวหรือยังครับหือ
เอาอีนี่แม่มันเป็นหยังบาดนี่
ที่มันเป็นอย่างน้ำเขาคักเนาะกินข้าวหรือยังครับบัดเมียเจ้าของหั่นถามจักเทื่ออยู่บ่
บ่
พ่วนน่ะอากาศหนาวดูแลสุขภาพด้วยนะครับหือบัดเมียเจ้าของหั่นเคยบอกจักเทื่ออยู่บ่
บ่
เดินทางปลอดภัยนะครับขับรถให้ระวังด้วยนะเฮ้ยบัดเมียเจ้าของหั่นเคยบอกจักเทื่ออยู่บ่จังสี่หั่น
บ่
นั่นแล้วโอ้ยบัดกับผู้สาวจะเป็นคักเนาะในโลกโซเชียลนั่นจะเป็นเพิ่นเป็นห่วงเขาหลายไปใส่มาใส่กันยากแต่น้ำเขาเมียอยู่เฮือนหั่นบ่เคยถามจักเทื่อเฮ้ยเฒ่าห่า
เอา
เออ เว้าพื้นลูกชายข่อยนั่น เจ้าไปเอามันมาเฮ็ดงานนำแน่ไป มื้อใดมื้อใดก็นอนเอเลดเอเลดอยู่ อันแต่ว่าข่อยบอกไปใส่มาใส่หันมันนั่งค้านค้านดิ
เจ้าหูบ่เจจง
แม่นหยังล่ะพ่อใหญ่ฮิโน
โลกนี้มันบ่มีพื้นที่ให้คนขี้คร้านยืนเด้
โอ้ คือสิแม่นความเจ้าว่านั่นล่ะซั่นก็สะโพลูกข่อยมันมีแต่นอนเนาะ
นั่นแล้วง่าย ก็เฉพาะลูกเจ้ามันมีแต่นอน
เออ
เอา
ข่อยฮู้แล้วบัดนี้บัดได้แท้เขาบ่มีพื้นที่ให้คนขี้คร้านยืนก็สะโพมานอนเบิดมื้อเนาะ
เว้ย โอ้ยเนาะจะบ่หยังดอก
ก็เจ้าตัวพาข่อยเว้าแหมซุมื้อนี่มันก็บ่ค่อยได้ยืนเด้บัดได้แท้เขาบ่มีที่ให้มันยืนเนาะก็ยังไคอยู่ที่โลกนี้ยังมีพื้นที่ให้มันนอน